ดูเรื่องของสถานการณ์น้ำที่จังหวัดเลยกันบ้างค่ะ ด้านผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม ค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค สอง ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้างานขุดลอกคลองระบายน้ำป้องกันอุทกภัยค่ะ ในพื้นที่ชุมชนบ้านน้ำจันทร์และก็เร่งหามาตรการป้องกันน้ำป่าไหลหลากค่ะ พันเอกณัฐชัยปัญญาสายค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง ค่ะ ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้างานขุดลอกคลองระบายน้ำ สนับสนุนงานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดค่ะ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่บ้านน้ำจันทร์ตำบลหนองงิ้ว อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ เพราะเนื่องจากในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ เกิดเหตุน้ำป่าจากห้วยน้ำจันทร์นะคะ ไหลทะลักลงมาในพื้นที่ตอนบนค่ะ ก็เข้าท่วมบ้านเรือนในหมู่บ้านน้ำจันทร์ตำบลหนองงิ้ว อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ กว่า สามสิบ หลังคาเรือน
อืม
พื้นที่ชุมชนหนองงิ้วนะคะ ก็มีลักษณะเป็นที่ลุ่มต่ำติดภูเขาค่ะ ลำห้วยสายหลักเนี่ยตื้นเขิน ก็ส่งผลให้เมื่อเกิดฝนตกหนักทำให้น้ำป่านะคะ ลงมาจากพื้นที่ตอนบนไม่สามารถระบายได้ทันค่ะ เกิดภาวะน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็น้ำท่วมฉับพลัน โดยเฉพาะเขตบ้านน้ำจันทร์แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็สร้างความเดือดร้อนให้เกิดก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินค่ะ และพื้นที่สาธารณประโยชน์ด้วย
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองงิ้ว สำนักงานโยธาธิการ ป้องกันภัยจังหวัดเลย และหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าสำรวจพื้นที่เสี่ยงขุดลอก ลำห้วยและคลองที่ตื้นเขิน พร้อมดำเนินการโครงการฝายน้ำจันทร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ซึ่งเป็นมาตรการป้องกันอุทกภัยในระยะสั้น เพื่อบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างทันทีและระยะยาวค่ะ เพื่อสร้างความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหา ตลอดจนลดความเสียหายที่มีต่อประชาชนและทรัพย์สินให้มากที่สุดค่ะ